ว้าว
เฮ้ยคุณนั่นมันเงินของฉันนะ
เงินอะไรกัน นี่มันเงินของผมนะ
นี่คุณทำไมนิสัยแบบนี้เนี่ยเงินนั่นฉันเพิ่งทำหล่นเมื่อกี้เองนะ
อย่ามาพูดเพ้อเจ้อเลยนะคุณบอกว่าเป็นเงินคุณคุณทำหล่นไว้ก็เป็นเงินของคุณงั้นเหรอ แล้วมีใครเห็นไหมล่ะว่าคุณทำหล่นไว้อะหลักฐานก็ไม่มีอย่ามาพูดมั่วเลยนะ
ถ้าคุณไม่เชื่อนะคุณก็ลองนับดูสิว่าในมือคุณมี600จริงไหม
ผมไม่นับอะคุณสั่งให้ผมนับผมก็ต้องนับงั้นเหรอแล้วทำไมผมต้องทำตามที่คุณสั่งด้วยล่ะอีกอย่างเงินหน้าตาก็คล้ายๆกันหมดผมบอกว่าเป็นของผมก็ของผมสิ ถ้าคุณยังมาพูดมากอีกแล้วก็คุณเจอดีแน่
เฮ้ยคุณ คุณนี่มันโกงกันชัดๆเลยนะ คุณรอฉันอยู่ตรงนี้ล่ะอย่าหนีไปไหนละกัน คุณได้เจอดีแน่
รอก็รอสิใครกลัว เงินถึงมือซะขนาดนี้แล้วอย่าหวังว่าจะได้คืนง่ายๆเลย ทำไมผมถึงโชคดีขนาดนี้วะเนี่ย
พี่แป๊ะคนนั้นนะคะที่หนูบอกเขาเก็บเงินหนูได้แล้วเขาก็ไม่ยอมคืนนะคะ
พี่รู้แล้วน้องใจเย็นก่อนนะกลับบ้านก่อนรอฟังข่าวดีได้เลย
ได้ค่ะพี่แป๊ะ
เฮ้ย ใครทำเงินหล่นไว้เนี่ย ทำไมวันนี้ผมดวงดีขนาดนี้เนี่ย ดวงผมนี่ใช้ได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยข้างหน้ามีใบ
เอ๊ะนี่คุณทำอะไรอยู่เหรอ
เปล่าครับผมไม่ได้ทำอะไรครับ
เออคุณระหว่างทางที่คุณเดินมาเมื่อกี้คุณเห็นเงินตกหล่นอยู่แถวนี้บ้างไหม
ไม่เห็นนะผมไม่เห็นมีเงินหล่นเลย
ใช่เหรอคุณไม่เห็นจริงๆเหรอ
ผมไม่เห็นจริงๆนะครับ คุณครับคุณน่าจะยังไม่รู้ว่าผมเป็นคนยังไงผมจะบอกคุณนะครับ ผมอะของที่ไม่ใช่ของผมอะผมไม่อยากได้ผมไม่เอามาเป็นของตัวเองหรอก
อ๋อจริงเหรอคะ แล้วนี่คุณเอามือไว้ด้านหลังแบบนี้ตลอดเวลาทำไมเนี่ยหรือว่าคุณแอบซ่อนอะไรไว้ในมือ
<laughs> ไม่ได้ซ่อน <laughs> ไม่ได้ซ่อนอะไรครับ ผมชินกับท่านี้แล้วอ่ะปกติผมก็ชอบเอามือไว้ด้านหลังแบบนี้ครับ ยิ่ง 2-3 วันมาเนี้ยผมรู้สึกปวดหลังมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณดูนั่นสิผู้หญิงคนนั้นอ่ะสวยมากเลยนะหันไปดูสิ
ไหนคนสวย คนสวยอยู่ไหนไหนไหนอยู่ไหน
เอาไหนคุณบอกคุณไม่ได้เก็บเงินไปไม่ใช่เหรอแล้วนั่นคืออะไร
ไม่นะ เงินเนี้ยไม่ใช่ของคุณนะผมเก็บไม่ได้จริงๆนะครับ อีกอย่างจะว่าไปอ่ะเงินหน้าตามันก็เหมือนกันหมดเลยนะ เงินพวกเนี้ยเป็นของผมครับ
นี่คุณยังจะปากแข็งอีกนะ นี่ คุณดูสิว่ามันคืออะไร แล้วเนี่ยมันหมายความว่าไง
<laughs>
ไหน จะแก้ตัวอะไรอีกไหม ไม่มีอะไรจะพูดอะไรแล้วสิ
เออคุณ เมื่อกี้ผมแค่ล้อเล่นกับคุณเอง เงินพวกเนี้ยผมไม่เอาหรอกผมแค่ช่วยคุณเก็บไว้เฉยๆอะ เมื่อกี้ผมเห็นเงินหล่นอยู่ข้างทางผมคิดว่าเจ้าของเงินอะต้องเดือดร้อนมากแน่ๆเลยผมก็เลยเก็บไว้แล้วก็เดินมาทางนี้ดูว่าจะมาตามหาเจ้าของเงิน คุณดูสิบังเอิญไหมล่ะผมเดินมาทางนี้พอดีก็เจอเจ้าของเงินพอดีเลย <laughs> นี่ครับเงินคุณ
เอ๊ะ แล้วนี่เงินฉันหายไป 2,000 เนี่ยฉันจำได้ว่าเงินฉันมีอยู่ 10,000 นะ แล้วทำไมนี่เหลือแค่ 8,000 ล่ะ
ฮ่าเลยนะ ผมไม่รู้นะไม่เกี่ยวกับผมนะเงินที่ผมเก็บได้อะผมก็คืนคุณไปหมดแล้วคุณโทษผมไม่ได้นะ
เอ้า ก็คุณเป็นคนเก็บเงินนี้ได้นี่ถ้าฉันไม่โทษคุณแล้วฉันจะโทษใครล่ะนี่คุณไม่ต้องมาพูดมากเลยนะรีบคืนเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
ผมไม่มีแล้วจริงๆ เงินที่ผมเก็บได้ผมก็ให้คุณไปหมดแล้วเนี่ย
นี่คุณยังจะมาปากแข็งอยู่เหรอ ฉันมีหลักฐานฉันจะโทรแจ้งความเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยคุณอย่าโทรเลยนะมันไม่คุ้มหรอก เงินที่ผมเก็บได้อะผมคืนให้คุณหมดแล้วจริงๆนะ ถ้าคุณไม่เชื่อแล้วก็คุณดูนะในกระเป๋าผมอะมีอยู่ 2,000 กว่าบาท อันเนี้ยเป็นของผมหมดเลย
เงินของคุณงั้นเหรอ คุณนี่ไม่มีความซื่อสัตย์อยู่ในตัวเลยนะ ต่อไปเนี้ยก็หัดจำไว้บ้างเกิดเป็นคนอ่ะต้องมีความซื่อสัตย์บ้าง
โถนี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย ต่อไปนี้ของอะไรที่ไม่ใช่ของผมผมจะไม่เอาเด็ดขาดไม่งั้นแล้วก็คนที่เสียเปรียบก็เป็นผมเอง
ปุยฝ้ายพี่มาละ
เฮ้ยพี่แป๊ะ
ดูนี่สิพี่ได้กำไรมาตั้ง 1,400 แน่
โห พี่แป๊ะสุดยอด
ไปอยากกินอะไรเดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปเลี้ยงเลย
ไปสิจ๊ะ